สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่อง EKKALAK fram นะครับวันนี้พบกับผมอาจารย์นิ้งเช่นเดิมนะครับวันนี้เราแต่งตัวแบบนี้นะครับแล้วก็เตรียมรถแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาไปเที่ยวนะครับพบกับเอกลักษณ์ EP 9นะครับวันนี้จะพาไปเที่ยวตลาดต้นไม้ธนบุรีหรือตลาดต้นไม้ตอนเช้าตอนสนามหลวง2นั่นเองนะครับซึ่งสนามหลวง2ก็จะมี2ตลาดคือตลาดต้นไม้ที่อยู่ข้างในตลาดเลยกับตลาดต้นไม้ที่เขามีแค่วันจันทร์กับวันอังคารซึ่งเป็นตลาดต้นไม้ขายส่งนั่นเองเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศที่นู่นกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวนะครับเรากำลังจะออกเดินทางตอนนี้ประมาณเกือบ6 โมงนะครับจะไปถึงนู่นก็ประมาณเกือบ7 โมงเศษๆต้นไม้น่าจะลงกันหมดแล้วยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูบรรยากาศกันที่ ตลาดต้นไม้สนามหลวง2แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราขับรถไปแล้วก็ไปเจอกันที่นู่นแล้วกันบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันที่ครับไป ครับผมนะครับเราก็มาถึงเดินทางมาถึงแล้วนะครับเพิ่งจะลงจากรถแต่ตอนนี้นะครับวันนี้วันที่17 พฤษภาคมนะครับเราอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดอยู่ก็อย่าลืมหน้ากากแล้วก็เจลนะครับที่เราเตรียมมาพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่าสถานที่เขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่สนามหลวง2แล้วนะครับซึ่งตลาดต้นไม้เขาเรียกว่าขายส่งแล้วกัน นะครับก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย นะครับเตรียมตัวมาแล้วนะครับก็มาตั้งร้านกันนะครับก็เดี๋ยวผมพาเดินดูเลยแล้วกันนะครับพอดีเพิ่งจะลงรถมานะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะครับก็เริ่มมีพ่อค้าเขาเอามาตั้งกัน อันนี้ก็จะเป็นนะครับหัวมุมร้านแรกเลยนะครับ ก็จะเดินดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกตระกูลนะครับพวกโขด นะ นี่เก็บใส่ถุงแล้ว จะเป็นแบบนี้เลยนะครับบอนไซก็มีนะครับ อันนี้เขาจะขายนะครับเฉพาะวันจันทร์นะครับกับวันอังคารตอนเช้า นะครับดูต้นนี้ นะครับสวยมากอันนี้ต้นเท่าไหร่ครับต้นนี้
วันนี้800ครับ
800มันเป็นต้นอะไรนะ
โอ้ที่นก
ต้นโพใช่ไหม นะครับ800นะครับต้นนี้เดี๋ยวเดินมาดูนะครับ ท่าน นะครับ เอาบรรยากาศตรงนี้มาให้ดูกัน ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับที่เขามาจำหน่ายตรงนี้นะครับผมตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมงกว่านะครับแดดกำลังร้อนเลยนะครับเพิ่งจะมาถึงกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก ผักสวนครัวนะครับขิงข่าตะไคร้ พริกใครขี้เกียจปลูกขี้เกียจเพาะเนี่ยนะครับมาซื้อที่นี่ไปได้เลย นะครับแล้วเอาไปลงกระถางไปปลูกกันนะครับ สองข้างทางนะครับยาวก็ประมาณสักเกือบกิโลนะครับ สะระแหน่นะครับวันนี้เราผมพาเดินดูก่อนแล้วก็อันไหนที่ถามราคาได้ นะครับเดี๋ยวผมจะถามนะครับว่าเขาราคาเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะเดี๋ยวเราเดินอ้อมให้เดี๋ยวผมดูฝั่งนี้ไปก่อน นะครับใครต้องการมีทุกอย่างจริงๆนะครับ เนี่ยเห็ดก็มีนะฮะ ก็ 15 บาท7 ก้อน 100นะครับอันนี้เห็ด อันนี้ก็จะเป็นผักกระถาง นะครับเคลนะครับผักเคลเนี่ย นะครับสีม่วงนะครับสีแดง เห็นไหมนะครับอันนี้ก็เพาะลงดินนะครับตะกร้าไหม ของเราปลูกไฮโดนะครับที่นี่ลงดินนะครับ สวิตชาร์จกล้วยไม้นะครับที่นี่จะเป็นราคาที่ว่าถูกนะครับเขาจะมีแค่วันจันทร์กับวันอังคาร นะครับตรงนี้จะมีทั้งวันจันทร์และวันอังคารนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ใบนะครับ จะมีไม้ดอกไม้ใบแต่วันนี้เท่าที่ผมเคยมาครั้งก่อนๆกับครั้งเนี้ยผมมองว่า ครั้งเนี้ยนะครับของไม่ค่อยเยอะ ไม่แน่ใจว่าด้วยสถานการณ์ ด้วยอะไรหรือเปล่านะครับของก็เลยน้อยลงนะครับที่จริงเนี่ยสองข้างทางตรงนี้จะไม่มีช่องว่างเลยนะครับเขาจะตั้งเต็มไปหมดเลยนะครับที่นี่ แต่วันนี้รู้สึกก็จะน้อยลงนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นหยกนะครับสวยนะครับอันนี้สวยกระถางสวยเลย นะครับอันนี้จะเป็นไม้มงคลนะครับ ไล่มา อันนี้ ไม่แพงนะราคาเนี่ยดูเข็มสวยมากเข็มสีแดง นะครับ อันนี้เข็มสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆดูเข็มกัน สีแดงนะครับอันนี้สีแดงอันนู้นก็จะเป็นหยกต้นสูงนิดนึง นะครับเป็นไม้มงคลหัวใจเศรษฐีก็ได้หัวใจเศรษฐี ต้นละ150เพื่อนๆดูป้ายนะครับต้นละ150หัวใจเศรษฐี สวยนะครับต้นใหญ่อยู่นะครับ เนี่ยกระถางใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย150ไม่แพง นะครับสวยด้วยนะครับรูปทรงสวยแล้วนะครับโอ้อันนี้กระถางใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นตระกูลสนนะครับผมไม่แน่ใจว่า เขาเรียกสนอะไรนะครับ อันนี้ก็ ใบมะกรูดนะครับก็จะมีเขามีทุกชนิดนะครับไม้พันธุ์ไม้มงคล นะครับไม้ดอก ไม้ประดับนะครับก็จะมีหลายๆอย่าง แต่นี่เขาอยู่ข้างถนนเลยนะครับด้านหน้าไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับ เพราะด้านในเขาจะมีตลาดต้นไม้ของเขาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะพาไปเที่ยวตลาดด้านในอีกรอบหนึ่งแต่อันนี้เป็นตลาดแบบต้นไม้ที่เขาขายเฉพาะวันจันทร์วันอังคารก่อน อันนี้ไม้ดอกนะครับอันนี้สวย นะครับเพื่อนๆดูดอกนี่ สีชมพูลายนะครับ อันนี้ นะครับสวยอยู่นะครับยังไงก็อันเนี้ยไม้พวงเดี๋ยวผมจะซื้อต้นนี้ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพวงมณีหรือเปล่านะครับเนี่ย ต้นมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ ต้นสูงอยู่นะครับน่าจะเป็นไม้เลื้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็สวย นะครับต้นไม้แปลกๆเยอะตอนนี้ที่ผมจะมาหาวันนี้นะครับจะมาหาต้น จิกน้ำนะครับไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแล้วก็ ต้นเขาเรียกอะไรนะ ต้นจิกน้ำแล้วก็ต้น ที่เป็นพวงคล้ายเงาะ นะเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน นะครับหลังคาก็เริ่มตั้งแต่คนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับการเดิน สะดวกสบายนะครับ ลองดูแล้วกันอันนี้ก็เป็นตระกูลพวกไม้เลื้อยเหมือนกันพวกพญานาคราช นะครับ อันนี้บัวโขด
เช้าเลยเนี่ย
งามสวย ที่ต้นนี้เท่าไหร่ครับ
ขอ100 เดียวครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
อันนี้มะยมทองครับ
มะยมทองเป็น
อันนี้เงินครับ
เงินคล้ายๆพวกบัวโขดใช่ไหม
นั่นแหละตระกูลเดียวกัน ไม้มงคลนะ
ใบมันสวย นะครับเดี๋ยวผมเดินมาดูนะพี่ ครับผมนะครับบัวโขดนะครับเป็น ตระกูลบัวโขดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกสายแคนตัสแล้วนะครับ โอ้อันนี้ ดอกสวย เพื่อนๆดูนะครับ สายแคนตัสก็จะมีนะครับมีที่ออกดอกแล้วด้วยนะครับไม่แพง นะครับอันนี้ยิมโน ก็อยู่ประมาณต้นละ100อันนี้ก็80ยิมโนหัวสีนะครับ ถ้าพูดถึงเนี่ยภายในเลยก็ที่เขาขายอยู่ด้านนอกเนี่ยนะครับถูกนะครับ อันนี้อะไรนะลำแพนไหม ต้นนี้คล้ายลำแพนไหม
ใช่
ลำพูนลำแพนต้นเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ลำพูนลำแพนต้นเท่าไหร่ครับ
ต้นใหญ่150ค่ะ
ราคาต้นเล็กๆแบบนี้อ่ะ
อันนั้น150ค่ะ มันเป็นคนละพันธุ์อันนั้นจะเป็นฝาดแดง
อ๋อนี่ต้นฝาด
ค่ะฝาดแดง
แดงที่ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะมีฝาดแดงฝาดขาวใช่ไหม
ฝาดขาวไม่มีค่ะมีฝาดแดง
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวมานะครับ อันนี้ก็ แต่ละร้านเนี่ยเขาจะไม่ได้ตั้งต้นไม้เยอะนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นพื้นที่จำกัดที่เป็นพื้นที่ถนนเขาจะให้ตั้งอยู่แค่ ข้างทางนะครับริมฟุตบาทเท่านั้นเองอันนี้ยี่เข่ง นะครับต้นยี่เข่งนะครับแต่ก็สวยนะครับเดี๋ยวอาจจะมาดูตรงนี้ นะครับ อันนี้รักแรกพบนะครับสีแดง อันนี้ก็สวยอยู่นะครับผมปลูกอยู่ประจำนะครับรักแรกพบอันนี้ก็จะเป็นตระกูลเฟิร์น นะครับผมพยายามจะเดินเรื่อยๆนะครับเก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับสำหรับใครๆที่ยังไม่เคยมาจะได้รู้ว่าที่นี่เขามีอะไรบ้าง นะครับเขาจะไม่ได้แบ่งแยกนะครับเขาจะรวมกันหมดเลยนะครับไม้พันธุ์ไม่บอกแล้วแต่ว่าร้านอันนี้ชวนชมนะครับ เพื่อนดูป้ายแล้วกันนะผมก็จำชื่อต้นไม้ได้ไหมทั้งหมดนะครับ อันนี้หอมตรงนี้มาตรงนี้มาหอมนะครับจำน่าจะมีต้นไม้ที่เป็นกลิ่นหอมอยู่อันนี้มาร้านชวนชมเลยนะครับ ก็จะมีชวนชมหลากหลายเลยนะครับ เห็นไหมหลายดอกหลายสีเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านชวนชมกันใหม่นะครับ นี่นะครับก็อย่างที่บอกมันจะมีหลากสีเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ไม้ใบ ไม้มงคลและไม้ฟอกอากาศนะครับ สนนะครับอันนี้ แผ่นดินทองก็จะมีชื่ออยู่นะครับค่อนข้างสวย นะครับแบบนี้ นะครับโป๊ยเซียนก็มีนะครับ อันนี้ให้ดูลายใบของเขานะครับ แบบนี้เลย นะครับ สวยมากนะครับอันนี้เป็นตระกูลไม้มงคลนะครับแล้วก็จะมีไม้ที่เขาเรียกว่าอะไรไม้ฟอกอากาศนะครับอย่างนี้ ยางอินเดียนะครับอันนี้ก็เรียกยางอินเดียโอ้ต้นใหญ่มาก นะครับจะมีสองสีนะครับมีด่าง กับมีสีดำนะครับปกติยางอินเดียเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับ อันนี้ก็กระบองเพชรเป็นแคนตัสนั่นเอง นี่ดอกผีเสื้อ
มันลักษณะฟอร์มจะเป็นแบบนี้
เนี่ยจริงๆเขาจะมีเต็มหมดเลยแต่ตรงเนี้ยเขาไม่มีนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางนู้นแล้วกันนะครับเดี๋ยวพาเดินไป นะครับเราเดินมาตรงนี้ก็จะเจออีกฝั่งหนึ่งนะครับที่เป็นต้นไม้ นะครับอันนู้นก็จะเป็นไม้ดอกเราพาไปดูนะครับมันจะมีสองฝั่งอันนี้งาช้าง นะครับเป็นไม้ฟอกอากาศ นะครับเขาเรียกไม้ฟอกอากาศแบบนี้ นะครับอันนู้นก็ตระกูลสน นะครับ สวยนะครับใบสวยมากทรงสวยมากนะครับ ใครได้เอาไปตั้งเนี่ยสวยมากคุณดูลายใบ นะครับตอนนี้เรามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นตระกูล นะครับไม้ใบหรือไม้มงคลแบบนี้เลยนะครับ เขาจะมีสองฝั่งนะครับฝั่งนู้นนะครับก็มีนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับแต่ละร้านก็จะเตรียมมาตั้งกันแบบนี้เลยนะครับที่ถนนเลยนะครับ แม่ค้าก็เตรียมตัวมารอขายกันนะครับ
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เป็นพวกเขาเรียกนะไม้ใบนะครับไม้มงคล นะครับ อันนี้พวกไม้มงคลนะครับราคาก็สวยนะครับเขาแต่งกันที่ลายใบกัน
มันแปลกๆเลยดูให้ดู
นะครับ
เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
เพื่อนๆคนไหนไม่รู้นะครับที่เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่สนามหลวง2ธนบุรีนะครับ แต่ว่าตลาดที่ผมพามาดูต้นไม้เนี่ยนะครับเขาจะมีแค่วันจันทร์กับวันอังคารตอนเช้าเท่านั้นนะครับ แค่วันจันทร์อังคารก็มาได้ตั้งแต่6 โมงเลยนะครับก็เริ่มตั้งร้านกันแล้ว นะครับอันนี้ก็จะเป็นแคนตัสนะครับไม่แพงนะครับ เพื่อนดูแล้วกันนะครับสายแคนตัส จะมีนะครับยิมโนหัวสีลายด่างด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ไม้สวนครัวนะครับพริกอะไรต่างๆก็หลากหลายนะครับเขาไม่ได้แยกเขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้แยกแบบว่า เป็นกลุ่มแบบนะครับแต่ว่าเขาจะขายรวมๆกันแล้วแต่ว่าร้านไหนจะตั้งขายอะไรเพราะนั้นคุณเดินมาเนี่ยคุณก็จะเจอทั้ง ไม้ใบไม้ดอกไม้มงคล พืชสวนครัวหรือว่าพันไม้นะครับหมดเลยแบบนี้เลยนะครับเยอะแยะหมดเลยนะครับ ก็จะเจออยู่นะครับ เขาก็จะมีต้นไม้แบบนี้นะครับสนหอมต้นละ30 บาทเองอันนี้ก็เป็นไม้ เขาเรียกอะไรไม้ดอกนะครับกระดาษจะเดินมาดูนะครับแป๊บนึง นะฮะอันนี้ก็จะหลากหลายเลยนะครับ ไม้เลื้อยนะครับใครชอบไม้เลื้อยเป็นดอกสีม่วงๆแบบนี้ก็มีนะครับ เขาจะวางข้างถนนกันเลยนะครับไม่แพงนะครับกระถางก็40-50นะครับแล้วแต่ นะครับกระถางเล็กกระถางใหญ่แล้วแต่หลายราคานะครับเขามีหลายราคา นะครับ คนเดินน้อยมากนะครับคนน่าจะกลัวโควิดกันนะครับสถานการณ์วันนี้ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ นะอันนี้ก็จะมีคนที่ว่าอยู่บ้านกันมาเลือกซื้อกันนะครับ แบบนี้เลย นะอันนี้เข็มนะครับ อันนู้นพริก นะอันนี้บางคนก็มาซื้อเหมากันแล้วนะครับมารอ แบบเนี้ยนะครับ ซื้อของเหมากันรอกันนะครับแบบนี้เลยนะครับ หลากหลายเลยนะครับ อันนี้เพิ่งลงมาจากรถเลยนะครับ เราเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เราเดินดูไปเรื่อยๆ นะครับ เห็นไหม ใครมีอะไรเขาก็เอามาขายกันนะครับแบบนี้เลย เนี่ยอันนี้วางขายบนรถเลยนะครับ อันนี้ เห็นไหมนะอันนี้บัวนะครับบางคนชอบบัวหรือเปล่า นะครับ มีหลายสีนะครับบัวเขามีหลายสี นะครับอันนี้คือตระกูลบัวโขดนะครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับ บัวโขดตรงนี้เนี่ยจะเป็นไม้พันธุ์ที่เขาเริ่มเล่นกันนะครับปลูกสวยงามนะครับมันจะมีลูก ใบออกมาจากลูกแบบนี้นะครับ อันนี้คือบัวโขดนะครับ เขาจะขายกันไม่แพงนะครับ ลักษณะ กำลังเล่นกันเลยนะครับสำหรับ วัยรุ่นไทยนะครับปลูกไว้สวยงามบนโต๊ะทำงานแบบต่างๆนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูทางนู้นบ้างนะครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับไป นะครับเดินมาก็จะเป็นพวกไม้กระดาษนะครับหรือเขาเรียกว่าดอกกระดาษนั่นเองนะครับเป็นกระถางเขาทำเป็นช่อสวยงามแล้ว นะครับแบบนี้เลยสีสันแบบนี้เลยนะครับมันจะมีหลายสี นะครับมีสีชมพูสีชมพูอ่อนสีบานเย็นสีขาวสีชมพูเข้มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ นะครับกล้วยไม้ตรงนี้ก็หลากหลายสายพันธุ์นอกนะครับดูดอก ค่อนข้างสวยนะครับ อันนี้แกก็ห่อไว้แล้ว นะครับภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าที่ถ่ายของผมมันแบตหมดไปแล้วนะครับต้องใช้มือจับถ่ายเองนะครับภาพมันจะสั่นนิดนึงมันเลยไม่มีการสั่นนะครับ ยังไงก็พยายามจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้มากที่สุดแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูทางนู้นกันนะครับ อันนี้เราเดินมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะเจอ นะครับว่าขายของอยู่เรื่อยๆนะครับสวยนะครับสถานที่ตรงนี้นะครับถ้าใครที่ชอบเนี่ยเขาจะแบ่งอันนี้เป็นไม้ตระกูลสนหมดเลย นะครับก็จะมีสีสันสวยงาม นะครับตรงนี้ นะครับเป็นตระกูลสน สีมันจะแบบโอ้โหนะครับแต่ละสีเป็นสีธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ คุณนายตื่นสายนะครับเขาจะมีเป็นกระถางนะครับ ซื้อไปตั้งหน้าบ้านได้เลยนะครับ อันนี้ที่น่าสนใจใครเคยเห็นมั้งเขาเรียกต้นชาม นะครับจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ราคาแพงนะต้นเนี้ยบอกไว้ก่อน บางคนก็ไปใส่ชามเนี่ยเข้าใบมันใหญ่ๆเนี่ย นะครับเอาไปใส่เป็นชามใส่อาหารการกินได้เลยนะครับเขาเรียกต้นชาม นะครับอันนี้ก็จะเป็น นะครับเห็นไหม ไม้ฟอกอากาศ นะครับ อันนี้เขาจะนั่งพ่อค้าแม่ค้าก็นั่งกันเต็มหมดเลยนะครับคนไม่ค่อยมีเดินนะครับเลยว่ามาซื้อราคาส่งกัน กับแคนตรงแคนตัสอะไรต่างๆมีหมดเลยนะครับ ที่มันมีสองฝากฝั่งนะครับฝั่งนู้นก็มี นะครับจะคล้ายๆกันนะครับสองฝั่งเลยนะครับอย่างเงี้ยเพื่อนๆดูภาพโดยรวมเห็นไหมเขาจะขายสองฝั่งนะครับ
สวนมีกล้วยดำบ้างเหรอพี่ ไม่มีอ่ะ ผมปลูกกล้วยดำจากบ้าน
มะลินะครับมะลิคนไทยจะคุ้นกับมะลินะครับ ฝั่งนี้อันนี้ท่านนี้เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโน้นกันนะครับ แป๊บหนึ่งว่าฝั่งโน้นมีอะไรบ้าง นะ เนี่ยชบานะ ก็เป็นต้นไม้ปกติแบบที่เราเคยไปตามที่สถานที่ต่างๆกันแต่ที่นี่เนี่ยเขาจะขายแค่ วันจันทร์นะครับกับวันอังคารตอนเช้าเท่านั้นเดี๋ยวประมาณ 10 โมงเขาก็จะเริ่มเก็บแล้วนะครับ แบบนี้ พาเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆอันนี้คือบรรยากาศจริงๆน่าจะประมาณ 7:30 นได้แล้วนะครับเกือบๆ 2 โมงแล้วนะครับ นะครับบางคนก็ซื้อใส่กลับบ้านกันนะครับไปส่งนะครับร้านต้นไม้เขาก็จะมาซื้อที่นี่แหละแล้วก็ไปขายพวกเราอีกทีหนึ่งตามร้านเขานะครับ
เพราะว่าให้ล้างมือล้างแอลกอฮอล์ในเด้อ มันมาล้างแอลกอฮอล์นี่แห้ง ที่นอน
นะอันนี้คือบรรยากาศสดๆนะครับอันนี้ก็ชวนชมอีกเหมือนกันนะครับ เราตระกูลไม้แฝนบ้างนะครับไม้เลื้อยหรือไม้แฝนที่เราซื้อไปแฝนกัน นะครับแบบนี้ เห็นไหม สับปะรดสีข้างบนนะครับด้านล่างเป็นเดฟนะครับ อันนี้ตระกูลไม้แฝน นำขายเป็นพวงเลยเขาหรือสีก็มีนะครับ เนี่ยซื้อไปเป็นพวง นะครับเราไปแยกแฝนที่บ้านได้เลยนะครับ
ไม่ถ่ายแล้วทำแป๊บเดียวเองนะ
เห็นไหมนะครับ นี่จะพ่อค้าแม่ค้านะเอาจริงๆนะเดี๋ยวผมพูดจริงๆนะเนี่ย นะครับ จะไม่ค่อยมีคนเดินมาซื้อเท่าไหร่นะครับผมไม่แน่ใจว่าสายๆเขาจะมาหรือเปล่า นะครับแต่มาต้องมาเช้าๆนี่แหละนะครับมันจะไม่ร้อนมาก นะครับแบบนี้เลย เนี่ยอันนี้เขาจัดไว้สวยนะครับขายเป็นกระถาง เป็นพวกไม้ที่ว่าตั้งโต๊ะทำงานสวยๆเล็กๆนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเอกลักษณ์พาเที่ยว EP 9นะครับตลาดต้นไม้นะครับสนามหลวง2ช่วงเช้านะครับขายส่งนั่นเองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับอันนี้ เมื่อกี้เราเจอสนอะไรนะเข็มสีแดงอันนี้สีเหลืองสีเหลืองอย่างนี้กระถางเท่าไหร่ครับ
อันนี้40ครับผม
40หมดเลยนะครับ
ใจได้15นี้ก็ต้นละ100
นะครับ15 นิ้วต้นละ100แต่กระถางข้างบนข้างล่างนี่คือ40หมดเลย ครับผม อันนี้คือ40หมดเลยนะครับเข็มเหลือง นะครับ พาเดินบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ร้านแคนตัสเขาก็มีเยอะนะครับ แคนตัสมีเยอะเลย นะครับโอ้โหวัวโขดต้นนี้ใหญ่มากนะครับ เพื่อนๆดู เขาเลี้ยงต้นได้ใหญ่มากนะครับสวยเลยนะครับ นะเดี๋ยวเราพาเดินไปเรื่อยๆก่อน ไปฝั่งนู้นบ้าง เรารถก่อนนะครับรถระวังรถนิดนึง มันมีสองฝากฝั่งนะครับเขาขายเนี่ยซึ่งสามารถเดินตัดสองฝั่งได้เลยนะครับแต่ว่าระวังรถนิดนึง นะครับอันนี้ก็เป็น สวยนะครับ บรรยากาศน่าเดินถ้ามาเช้าๆนะแดดยังไม่ออกแต่ตอนนี้ที่ผมมาเนี่ยเริ่มจะสายนิดนึงแล้ว เกือบ8 โมงแล้วแดดยังแรงอยู่นะครับค่อนข้างร้อน อันนี้จะเป็นไม้กระถาง เขาเรียกไม้เหมือนจัดสวนพวกบอนไซพวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็จะมีหินในตกแต่งด้วย แบบนี้เป็นไม้กระถางหมดเลย นะครับอันนี้ก็ จะสวยนิดนึงนะครับเป็นไม้กระถางแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นไม้กระถางก็ส่วนใหญ่แต่ท้ายๆนะเมื่อกี้เราเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง นะครับก็จะเป็นไม้กระถาง
ไอ้ด่าลอยๆด่าแล้วมึงจะ ถ้ามึงตั้งกระทู้มาเนี่ยมันก็มีความสามารถ
นะครับ
เขาเอามาวิจารณ์ได้นะเนี่ยผม หลังๆที่เพียง
อันนี้คือบรรยากาศทั่วๆไปนะครับของที่นี่เลยนะครับแต่อย่างที่บอกว่าต้นไม้อาจจะน้อยกว่านิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ด้วยสถานการณ์ต่างๆด้วยอันนี้ก็กล้วยป่าต้นไม้ป่า นะครับด้วยสถานการณ์ต่างๆมันก็เลยทำให้ อะไรต่างๆเนี่ยน้อยลงไปทั้งคนทั้งอะไรต่างๆ นะครับสองฝากฝั่งก็จะเป็นถ้าแถบท้ายๆตรงเนี้ยนะครับจะเป็นในเรื่องของไม้กระถางพวกบอนไซพวกอะไรหมดเลย นะครับแต่ตั้งต้นเนี่ยก็จะมีไม้ใบไม้อะไรต่างๆอยู่นะครับ นิดเดียวจะสุดแล้วแล้วเดินไปให้สุดตรงนู้นแล้วกัน เนี่ยสวยนะครับ ใครจะซื้อไปใส่สวนเนี่ยต้นเนี้ย ผมให้ดูต้นนี้แล้วกัน งามมากเลยนะครับ เนี่ยเข็มเขาเอามาใส่ได้นะครับเห็นไหม ดัดเป็นไม้แบบนี้ไปนะครับแล้วแต่ เจ้าของร้านแต่ละร้านแล้วเขาจะดัดแปลงเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่เป็นไม้กระถางไม้สวยตรงนี้ท้ายๆสวนนะครับท้ายๆถนนเลยเนี่ยนะครับก็จะเป็นต้นไม้ที่เป็นกระถางแบบนี้หมดเลยนะครับ เขาจะมีขายให้ต้นเล็กๆแบบนี้ที่คุณเอาไปใส่เองได้ด้วยนะ แบบนี้นะครับไปหากระถางใส่เอานะครับแบบนี้ซื้อไป ใส่กระถางมาก็สวยและหากระถางสวยๆนะครับ เนี่ยแต่ผมจะลองซื้อไปด้วยแบบนี้ นะครับหากระถางใส่ไป นะครับ กระถางก็มีขายฝั่งนู้นก็มีกระถางขายนะครับซื้อกระถางกลับไปได้เลย แบบนี้เลยนะครับ เพราะต้นคลิปนะครับเราเดินจากตรงนี้จำได้ไหมนะครับตอนนี้เราเดินมาท้ายตรงนี้แล้ว นะครับ นะครับเรียบร้อยนะครับวันนี้เราพามาเที่ยวกันที่นี่แล้วนะครับสนามหลวง2นะครับบรรยากาศด้านหลังนะครับเป็นแบบนู้นเลยนะครับวันนี้ผมพาท่านนะครับเดินไปเที่ยวหมดทุกที่แล้วนะครับตามร้านต่างๆอย่างที่บอกว่าวันนี้เราต้องสวมใส่หน้ากากกันเพราะว่าเราอยู่ที่กรุงเทพนะครับตามสถานที่นะครับ social distancing นะครับแล้วก็ยังไงเพื่อนๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้จะลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกเนี่ยนะครับตลาดต้นไม้ที่ไหนเดี๋ยวจะพาไปนะครับยังไงก็ อย่าลืมดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วยแล้วกันนะยุคสมัยตรงนี้นะครับยังไงก็เดี๋ยวปานเจอกันคลิปหน้าแล้วกันกับเอกลักษณ์พาเที่ยว EP 10 ตอนนี้เอกลักษณ์พาเที่ยว EP 9 สนามหลวง2นะครับธนบุรีนะครับตลาดต้นไม้วันจันทร์กับวันอังคาร นะครับช่วงเช้าๆนะครับคลิปนี้ ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ